สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมนะครับ อาจารย์สอสุวรรณนะครับ เป็นวันนี้มาเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ขอเรียนเชิญอาจารย์พรรณภาสุภาพรธรรมนะครับหรืออาจารย์หนูนะครับสวัสดีครับอาจารย์หนู
ค่ะ สวัสดีค่ะไม่เรียนเชิญหนูก็จะมาให้นะคะ
ครับ ครับ <laughs> มาครับ อันนี้ก็มาเป็นพิธีกรให้อาจารย์หนูนะครับ
ค่ะวันนี้เรามาในรูปแบบเดียวกันนะอ๋อวันนี้สีสันสดใส
ปกติ ครับ วันนี้ก็ได้มาเป็นพิธีกรให้นะ
ค่ะ
ปกติแล้วผมไม่ค่อยจะเป็นพิธีกรให้ใครนะ
เอาเหรอ
แต่นี้เพราะว่าอาจารย์หนูคนสวยเราเนี่ยนะเขาไม่มีใครเป็นพิธีกรเลยก็
อ๋อ ไม่มีใครเป็นพิธีกร
ผมก็เลยเป็นพิธีกรให้นะ
อาจารย์ขาหนูมักจะไม่เหลือใครเลยค่ะ ไม่มีใครเลย
เพราะอาจารย์หนูเนี่ยเพราะความสวยแย่งซีนกันหมดอะใครใครก็มาก็หมองหมดเลยเนาะ
ไม่คือหนูว่าไม่สวยหรอกแต่ว่า
แต่ผมโชคดีนะผมว่าเข้าไปคอยกับคนเนี่ยคนสวยเนี่ยทำให้ผมได้โดดเด่นรู้สึกหนุ่มขึ้นเลย
เอาเหรอจ้ามันสดใสใช่ไหมโลกนี้สดใส
ใช่ใช่รู้สดใสนะ
ท่านผู้ชมที่เราพูดคุยกันเนี่ยเพราะอะไรท่านผู้ชมคะเราไม่เจอกันนาน
ครับ
นะคะพอมาเราก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหากันมีความคิดถึงซึ่งกันและกัน
ครับใช่ครับ ครับ
นะคะอาจารย์สอนศิวเนตรก็มาให้ ในเรื่องของโลกโคจรวานอนชิงหลัก
ใช่ครับ
ในรายการไปแล้วนะคะหนูก็เลยว่าอาจารย์คะหนูยังไม่ได้ทำเลยค่ะนะคะขอความเมตตาอาจารย์นิดนึง
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ แต่ละท่าน มอบความสุขให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมมีแต่เสียงหัวเราะเราก็มีความสุขตามนะ
ครับ ใช่ครับ
อาจารย์สอนศิวเนตรก็ให้ไปแบบปังๆนะ
คือ คือความ คือว่าความสุขของท่านหรือความบันเทิงใจของท่านแล้วก็ ข้อสำคัญสุดนะมีโชคมีลาภหรือได้โชคลาภเนี่ยคือเป็นผลงานและเป็นความภาคภูมิใจกับทีมงานของเรานะครับอาจารย์ทุกท่านก็มีความภูมิใจ
เนี่ย ใช่ นะคะ คือเรามีความสุขที่ได้ให้ได้แบ่งปัน
ครับใช่ใช่
ขอแค่ท่านผู้ชมคะกดแชร์ให้เราหน่อย
ครับ ครับ
นะคะเผื่อท่านอื่นท่านที่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะให้สมาคมเราเนี่ยเป็นอยู่ในดวงใจของท่านผู้ชมทุกท่านนะก็เราก็มีความพึงพอใจแค่นี้แหละนะแค่นี้แหละ
อ๋อเหรอโห
นะครับขอให้อยู่ในดวงใจทุกท่านแล้วก็ ขอให้ตัวอาจารย์ในสมาคมเราเนี่ยเป็นผู้ที่แก้ไขปัญหาให้กับทุกๆท่าน ก็คือว่าทุกท่านมีปัญหาเราก็มีคำตอบให้ท่าน
ค่ะ ค่ะ
นะเขาว่าความทุกข์เขามีไว้แก้ไม่ให้กุ้มนะครับก็ยังไงก็ตามก็
ค่ะใช่ใช่
ขอให้มา
ยิ่ง ช่วงนี้
ใช่ช่วงนี้โควิดนะครับ
อะไรหลายๆอย่างนะคะ
เพราะฉะนั้นท่านมีปัญหาที่แก้ไม่ตกมาให้อาจารย์หนูช่วยแก้ได้
อ๋อเหรอท่านผู้ชมค่ะมาได้นะทุกวันพุธค่ะ
ครับ ครับ
ประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
ครับ
ตอบปัญหาชะตาชีวิตฟรีหนูยินดีค่ะท่านผู้ชมที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะที่หนูจะตอบฟรีเพราะปกติไม่มีค่าครูหนูไม่ดูเด็ดขาดอันนี้นะ
ครับ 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 นั่นแหละนะครับใช่ถูกต้อง
ค่ะ เพราะว่าหนูยึดนะคะว่าสัจจะหนูนำหลักวิชาครูบาอาจารย์มาใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องเทิดทูนครูบาอาจารย์
ครับ ใช่เพราะเราที่เราเก็บค่าครูเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับหนึ่งส่วนหนึ่งนะเราต้องซื้อข้าวซื้อของมาทำบุญให้ครูบาอาจารย์ของเรา
นะคะ ใช่ใช่
บางทีบางท่านยังไม่เข้าใจนึกว่าเราอาจจะดูดวงให้ฟรีได้อะไรได้บางครั้งมันผิดครูเมื่อผิดครูแล้วเนี่ยหนึ่งจะเป็นพิษเป็นภัยเป็นโทษสำหรับตัวท่านพยากรณ์ด้วยแล้วผู้ที่รับการพยากรณ์ด้วยในกรณีที่ว่าเขาจะให้เราดูดวงแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะให้ค่าครูเสร็จแล้วก็ไม่ให้ค่าครูเนี่ยของเข้าตัวเราแล้วเข้าตัว
ใช่ใช่ ค่ะ
คนที่เขาหลอกลวงด้วยเพราะฉะนั้น
หนูต้องบอกท่านผู้ชมว่า
ต้องบอกผู้ชมก่อน
หลักวิชาดวงวิชัยสงครามโบราณครูบาอาจารย์ท่านห่วงมากและท่านถือว่าเป็นวิชาที่สูงและเป็นวิชาที่ไม่ใช่เอามาล้อเล่นกัน
ครับ ใช่ใช่
นะคะแล้วก็จะไม่มีการมาต่อฟรีเพราะว่า
อะไรที่มันผิดครูแล้วเราไม่ทำ
ไม่ทำหนูยึดสัจจะมานะคะหลายๆท่านบอกว่าทำไมหนูไม่ทำ
ครับ ครับ
ในเรื่องของกลุ่มไลน์
ครับ
อาจารย์คะหนูขออนุญาตแจ้งเลยว่าหนูยึดสัจจะมาหนูไม่ได้เอาของครูบาอาจารย์ท่านมาหากิน
ครับ ใช่
หนูแนะนำและสอนวิชา
ใช่ถูกต้อง
นะคะหนูยึดตัวเองว่าตัวเองเป็นที่ปรึกษาในด้านของการลงทุน
อืมใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อท่านผู้ชมอยากลงทุนท่านผู้ชมต้องการให้ต้นทุนน้อยที่สุดเพื่อผลกำไรที่มาก
ครับ หรือเป็นการลงทุนที่ถูกต้องที่มันมีทิศทางที่ดีหรือมีแนวทางก็นะมาปรึกษาเราได้
ใช่ เหมือนนักวิเคราะห์หุ้นนักวิเคราะห์อะไรต่างๆนะคะหนูมองแบบนั้นนะหนูเป็นนักพยากรณ์
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง นักพยากรณ์เนี่ยนะครับ
หนูให้ปรึกษาดวงชะตา
ครับนักพยากรณ์นี่นะครับ มีคนเข้ามาใช้ในทางแพทย์นะครับเพราะในทางแพทย์เนี่ยบางทีบางครั้งเขาตรวจโรคหาไม่เจอ
ค่ะ
แต่เมื่อเราตั้งพื้นดวงปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าคนเนี้ยเขาจะเป็นโรคอะไรที่ต้องควรระมัดระวังแล้วควรจะศึกษาหรือมีจุดเปราะบางเกี่ยวกับโรคอะไรเนี่ยเราสามารถคำนวณจากดวงดาวหรือจากดวงชะตาได้นะอย่างพ่อครูดวงเนี่ยเขาก็เคยสั่งเคยสอนผมบอกว่าถ้าหากเราไปตรวจโรคไปหาหมอแล้วหมอก็หาโรคเราไม่เจอลองเอาพื้นดวงชะตามาตั้งดูแล้วก็จะรู้ว่าเขามีความเปราะบางเกี่ยวกับโรคอะไรเราก็จะหาวิเคราะห์โรคเจอ
ใช่ ใช่ ค่ะ
เขาเรียกว่าวิเคราะห์โรคทางดวงดาวนะครับเนี่ย
เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันในเรื่องการวิเคราะห์แบบที่อาจารย์บอก
ครับ
การวิเคราะห์ดวงดาวประจำวันของหนูเนี่ยมันสามารถพยากรณ์ได้ว่าวันนั้นจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ถูกต้องครับ
นะคะกับเจ้าชะตาหรือกับอะไรใดๆต่างๆ
ครับ
หนูก็เลยนำหลักตรงนี้ค่ะอาจารย์มาเป็นหลักในเรื่องของการวิเคราะห์
วิเคราะห์หุ้นวิเคราะห์อะไรต่างๆได้
วิเคราะห์อะไรต่างๆถ้าท่านต้องการเรื่องไหนก็จะไปโฟกัสที่เรื่องนั้น
ครับ ครับ
นะคะถ้าท่านผู้ชมต้องการโฟกัสในเรื่องของการเงินการลงทุน
ครับ
เราก็จะไปโฟกัสในเรื่องนั้นแล้ววิเคราะห์ดาวออกมา
ใช่ ใช่ครับ
จริงๆเจตนาหนูจริงๆท่านผู้ชมขาหนูก็เลยไม่ทำในเรื่องของกรุ๊ปไลน์ในเรื่องของเก็บเป็นรายเดือนไม่ทำนะคะหนูให้เป็นธรรมทานได้หรือถ้าเผื่อท่านใดสนใจให้หนูวิเคราะห์ดวงดาวให้หนูจะมีกลุ่มดาวนะคะอยู่4ตัวนี้เรียกกล6หยัก
ครับ ครับ
4ตัวนี้นะคะเรียกกล6หยัก มันจะติดสกอร์นะคะ มันจะวิ่งเข้าเส้นชัยเสมอ
อืม ครับ
นะคะ อย่างน้อยเนี่ย4ตัวต้องติด1ใน4หรือ2ใน4
ครับ
อันนี้นะคะแน่นอนสำหรับคราวที่แล้วอาจารย์ทศพลค่ะ เป็นพิธีกรให้
ครับ ครับ
หนูก็เลยเราไม่มาอัดรายการนาน ปล่อยค่ะ ปล่อยไปให้4ตัว ท่านผู้ชมวิ่งมาหาใหญ่เลยทีนี้นะคะ
ครับ <laughs>
ท่านผู้ชมค่ะ4ตัวนี้หนูบอกก่อนมีค่าใช้จ่ายนะคะ 1,000 บาทหลังไมค์ทุกกรณีมีค่าใช้จ่าย 1,000 บาทในเรื่องของการฟังการวิเคราะห์ดวงดาว
ครับ
เป็นกลุ่มดาว4ตัวบน 4อย่างนี้ค่ะ
ครับ
มันก็จะไปอยู่ในกลุ่มดาว อาจจะไม่ได้มาเป็นคู่ดาว แต่จะมาอยู่ในกลุ่มดาว เช่นกลุ่มดาว2หลัก หรือกลุ่มดาว3หลัก
ครับ
นะคะ อันนี้เป็นในเรื่องของหลักการ ท่านผู้ชมคะมาดูหลักวิชาของหนูก็คือหนูจะเน้นคัดดาวเด่น
ครับ
นะคะ เอาดาวเด่น เอามาตัวเดียวอ่ะ พูดง่ายๆเจตนาหนูให้ตัวเดียวนี่แหละ ให้ตัวเดียวแต่มีตัวให้ท่านเลือก 1 ใน2ตัวนี้ท่านเลือกเอาตัวหนึ่ง
ครับ
ทีนี้อย่างอาจารย์อนงนาถกุดิฐานเลิศท่านก็บอกว่า ให้มันน้อยไป ให้มันเยอะหน่อย
อืม
ให้เขาได้มีตัวให้เลือกหน่อย
อ่า ใช่ใช่
หนูก็เลยมีในเรื่องของดาวประกอบเข้ามา
ครับ
ให้ท่านเลือก
ก็หลักการของเราจริงๆนะผมก็มีเรื่องไม่มากผมก็มีแค่สามตัว
ใช่ ใช่จริงๆนะคะอย่างอาจารย์สอศิวเนตรให้3อย่างหนูเนี่ยให้2ตัว1เพื่อ1เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่ง
ผมมีแค่สามตัว สามตัว อ่า ของผมแค่สามตัวเองนะ
ง่ายสุดแล้วนะ
ใช่ผมแค่สามตัวเอง
คุณเอาของหนูไปจับกับของอาจารย์ พากันวิ่งเข้าเส้นชัยกันแล้วนะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหมคะ
บ่อยครั้งบ่อยครั้งจะเป็นเช่นนั้น
หนูมองว่าการให้ตัวเดียวนี้ยากมากนะ
บ่อยครั้ง ครับ
มันเป็นการฟันที่ยากจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูให้ท่านผู้ชมจากหัวใจเลย
ครับ
หนูขอแค่กดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับ
เป็นธรรมทานบอกต่อเพื่อนฝูงก็ได้
ครับ
หนูว่าไม่หวงของ แต่ถ้าจะมาเอาให้หนูวิเคราะห์นะคะ
ครับ
มีค่าใช้จ่ายทุกกรณี
ครับ
เหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนหญิงเนาะ เหมือนหญิงมากเลย
ครับ
ท่านผู้ชมมาดูค่ะ หลักการง่ายแสนง่ายถ้าไม่อยากเสีย
ครับครับ
1,000 ท่านมาเรียนค่ะ วันเดียวจบ 2,000 บาท
ครับ
วันเดียวจบ 2,000 บาท แค่หนังสืออีก 500 บาท เป็น 2,500 บาท สามารถเรียนทางออนไลน์ก็ได้
ครับ
นะคะ สนใจให้เข้าไปในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะ เข้าไปขอเลขที่บัญชีกับแอดมินได้เลยนะคะ
ครับ
หรือท่านผู้ชมสนใจก็นี้เลยค่ะ 096-584-3909 แอดมาเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะคะ
ครับ
กดเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติได้เลย
ครับ
วิธีการง่ายแสนง่ายอย่างที่หนูบอกอาจารย์สอนศิวเนตรขานี่เลย
เดี๋ยวผมช่วยอาจารย์ครับ อ่าช่วยครับ
มาจากอะไรวิชาของหนู
อือฮึ
มาจากนี้เลยค่ะ วันเดือนปี
อ๋อครับ
นะคะ เราจะมาพยากรณ์กันเราก็ตั้งโจทย์นะคะ
ใช่ครับ
วันนั้นตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะคะ
64ครับ
เราก็จะมีในเรื่องของจันทรคติการ
อ่า ครับ
นะคะ แรม 7 ค่ำเดือน 8 ปีฉลู
เดือนแปดปีฉลูครับ
สำคัญของหนูมีช่วงของราศีด้วย
ใช่ใช่
นะคะ จะอยู่ในช่วงของราศีเมถุน
อ่า
หรือมิถุนก็ได้แล้วแต่จะเรียก
ครับ ครับครับ
หลักวิชาของหนูง่ายๆ ให้คุณเปลี่ยนจากตัวหนังสือเป็นตัวเลข และเอามาบวกรวมกัน
ครับ
ได้เลขเด่นแล้วคุณผู้ชมค่ะ นะคะอ่านไม่ออกก็ยังสามารถเรียนได้เลยขอให้นับเลขเป็นนะคะขอให้มีเครื่องคิดเลขขอให้มีเครื่องบันทึกเสียงท่านผู้ชมสามารถเรียนได้และเด่นๆใหญ่ๆคำนวณมาแล้วหนูให้ในเรื่องของเด่นอะไรบ้างนะคะหนูให้ดาวเด่นอยู่ที่ดาวอังคาร
ครับ อืม
นะคะดาวเด่นเลยอยู่ที่ดาวอังคารนะ ดาวรองอยู่ที่ดาวพุธ
ครับ
อังคารคือเลข3นะคะดาวพุธคือเลข4บอกว่าเน้นประจำ1ใน2ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งหรือถ้าหนูเลือกผิดท่านผู้ชมค่ะดาวประกอบนี่แหละไม่หนีจากตรงนี้แน่นอนกล6อยากให้เลข6ตัว ใน1ใน6ตัวต้องบอกว่า1ใน6ตัวนี้ยังไงก็ต้องมานะคะยังไงก็ต้องมา1ตัวแต่หนูไม่ได้บอกว่าของหนูเข้าแม่นหมังปังเวอร์ทุกงวดมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างท่านผู้ชมค่ะอย่าฝากความหวังไว้ที่หนูจนเกินไปนะคะ
ครับ เพราะ ครับครับ ครับ <laughs> ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ภายใต้ลูกกลมๆเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้โหสถิติอาจารย์หนูมาขนาดนี้
อืม
ไม่ได้นะท่านผู้ชมทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะอย่าย่ามใจค่ะ ดาวประกอบมีอิทธิพลดาวไหนดาวเสาร์เลข7นะคะ ดาวมฤตยูเลข 0ดาวพฤหัสเลข5และดาวศุกร์เลข6ค่ะท่านผู้ชมค่ะสามารถนำไปหยิบจับไปประกอบการตัดสินใจนะคะอาจจะไม่ชอบดาวเด่นของหนูอาจจะชอบดาวรองก็ได้หรือบอกอุ๊ยของหนูเหมือนอาจารย์สอนศิวเนศเลย
ครับ อืม เหมือน
เหมือนกันเลย
เหมือนกันนะ
จับมาเลยได้ไม่เป็นไรนะคะขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมเลือก
ครับ เพราะว่า เขาบอกว่าโจทย์นะฮะจะตั้งโจทย์ยังไงก็ได้
ผลลัพธ์
แต่ผลลัพธ์มันต้องตรงกันนะเพ่ราะหลักวิชาทุกวิชานะครับการพยากรณ์นะไม่ว่าจะพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไหนก็ตามคำพยากรณ์มันต้องเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันนะครับ
ใช ค่ะ
ถือว่าการพยากรณ์ที่เราศึกษามาถูกต้อง
ค่ะ
หรือตามหลักวิชาเราอย่างอาจารย์หนูกับของผมเนี่ยก็รู้สึกก็ใกล้เคียงเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ของหนูเนี่ย คล้ายคลึงกันเลยใช่ซึ่งหลักวิชา
ผมมีดาวเสาร์มีดาวศุกร์แล้วก็ดาวพฤหัส
พฤหัสที่หลักเนาะ
นะ ใช่ดาวหลัก
ซึ่งหลักวิชาของหนูท่านผู้ชมค่ะเป็นรวมจากประยุกต์ดวงพิชัยสงครามนะคะเป็นกลศึกในสนามรบน้อมนำมาจากของพ่อหอกรองเป็นดวงพิชัยสงครามสำนักบ้านอาจารย์วรรณภาภูบุญเต็มท่านไม่สามารถหาเรียนที่ไหนได้มีที่หนูนะคะเพราะว่าหนูจดลิขสิทธิ์เรียบร้อย
ครับ ครับ
นะเป็นหนึ่งเดียวเป็นเอกเทศจริงๆที่เขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะคะหลักทุกอย่างที่คิดมาจากสถิติที่ทำมาท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วนะคะในเรื่องของผลงาน มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างท่านผู้ชมขานะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้ภายใต้รูปกลมๆถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้ที่มันเร็วกว่านี้นะคะมาเรียนค่ะ
ครับ
หนูแนะนำว่ามาเรียนท่านผู้ชมมองไม่เห็นหนูดีใจมากเลยค่ะ ขยายดูค่ะดูหลายๆรอบค่ะยอดวิวหนูจะได้ขึ้นให้หนูสบายใจให้หนูมีความสุขบ้างนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ถ้าเห็นไม่เห็นอะไรยังไงเข้ามาพูดคุยกันได้
ครับ
เราจะมาพบกับท่านผู้ชมเนี่ยทุกวันพุธ
ครับ
อาจารย์สอนศิวเนตรก็จะมีเข้ามานะคะในเรื่องของการไลฟ์สดตอบปัญหาชะตาชีวิตให้ท่านผู้ชมนะคะ
ครับมีเข้ามาครับ ครับ
ในเรื่องของจะมีโชคมีลาภไหมอาจารย์ก็มาตอบคำถามให้
ตอบคำถามไม่ได้ครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะก่อนจะจากกันไปอย่างที่บอกนะคะหนูมีเจตนาจริงๆในเรื่องของเป็นที่ปรึกษาการลงทุนนะคะเพื่อลดความเสี่ยงในการลงทุนภายในประเทศวงเล็บภายในประเทศ
ครับ
นะคะไม่ต้องถามในเรื่องของต่างประเทศหนูไม่ทำให้นะคะเพราะว่าหนูไม่ได้จะมาเอาดีทางด้านอย่างนั้นหนูต้องการที่จะเผยแพร่วิชาครูบาอาจารย์
ครับ
ว่าหลักวิชาการนี้มีอยู่จริงสามารถใช้ได้จริงสามารถพยากรณ์ดวงได้จริงสามารถคาดการณ์ได้
ครับ ครับ
นะคะเหมือนหลักวิชาอื่นๆแต่ซึ่งวิชาเนี้ย หาเรียนยากแทบจะสูญไปแล้วหนูอะสอนเชิงอนุรักษ์อาจารย์สอนในเรื่องของดวงพิชัยสงครามแบบเพียวๆเลยจะไม่เอาอย่างอื่นผสม
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมมาเรียนมาศึกษา
ครับ
เจตนาอยากให้เรียนเพื่อศึกษาเป็นความรู้ติดตัวในเรื่องของการเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตไม่ต้องมารอหนู
อ่า ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะเกิดหนูมาช้าไม่ต้องรอออกปุ๊บคำนวณปั๊บออก4 โมง 5 โมงวิ่งไปเลย
ครับ
<laughs> นะคะสำหรับวันนี้หนูเอาสิ่งดีๆมาฝากแล้วขอแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ
ของหนูนะคะเรียนวันเดียวจบท่านสามารถเลือกที่จะเรียนได้
ครับ
ท่านสะดวกวันไหนเวลาไหน
ครับ
เลือกเรียนได้ นะคะอย่างที่บอกนะ
อ่า ก็ติดต่ออาจารย์หนูก็ตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าหากว่าติดต่ออาจารย์หนูไม่ได้ก็โทรมาที่สมาคมนะครับ
แอดไลน์ได้เข้าสมาคมได้ ค่ะ ค่ะ
020449122 นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยตอบปัญหาให้คุณหรือจะ
ค่ะ
สอบถามก็ได้นะครับก็โทรมา
หนูอยู่นี่จันทร์อังคารพุธ
อ่า
โทรจันทร์อังคารเจอหนู
อ่าครับ
นะคะพุธหนูอยู่พอดี
ใช่อยู่ตรงพอดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นวัน
พฤหัส
พุธหัสอ่า
พฤหัสหนูก็เปิดสอน
ว่าพุธเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะก็คือ
ค่ะพฤหัสหนูเปิดสอน
ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่
ในเรื่องของรหัสชีวิตรหัสกรรมนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีคนโรงเรียนนะคะยังไม่ได้เปิด
ครับ ใช่ มัน ช่วงโควิดนะก็เลยทำให้การเรียนขลุกขลักไปนิดนึง
ใช่ใช่ก็ ค่ะก็เหมือนกับเราก็ยังไม่มีใครมาเนาะ
นะครับ ครับ
แต่หนูสามารถสอนออนไลน์ได้
ครับ
หนูไม่แนะนำหนูบอกก่อนรหัสชีวิตรหัสกรรมหนูไม่แนะนำให้เรียนออนไลน์
ครับ
นะคะแต่ถ้าวิเคราะห์ดวงดาวหนูแนะนำว่าคุณสามารถเรียนออนไลน์ได้เพราะดวงพิชัยสงครามเนี่ยจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ อยากให้ท่านมาศึกษามาที่สมาคมถ้าจะเรียนรหัสชีวิตรหัสกรรมนะคะแต่ถ้าเผื่อว่าจะเรียนวิเคราะห์ดวงดาวเรียนออนไลน์ได้ค่ะอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ในยุคนี้
ครับ ครับ
เนาะ
ครับเอาละครับรายการของเราก็ใกล้จะถึงท้ายสุดท้ายแล้วนะครับเวลาก็หมดแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ใดนะครับมีความสนใจอยากจะมาศึกษาอยากจะมาดูดวงกับอาจารย์หมูก็สามารถโทรติดต่อสอบถามอาจารย์หมูได้นะครับหรืออยากจะมาศึกษาวิชากับอาจารย์ท่านใดนะครับก็โทรมาสอบถามทางสมาคมเราได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
020449122 นะครับจะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำกับท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะโอกาสนี้นะครับพบกันใหม่
ค่ะ เดี๋ยวนะอาจารย์ขอนิดเดียวค่ะ
อาจารย์ครับ
หนูขออนุญาต ทัก inbox หลังไมค์มีค่าใช้จ่ายทุกกรณีค่ะ ขอบอกไว้ก่อนเลยสำหรับ
เดี๋ยว inbox ไปไงจะยังไม่เข้าใจเลย
inbox แชทเข้ามานะคะ
เหรอ
เข้ามาทางช่องทางไลน์มีค่าใช้จ่ายทุกกรณีฟรีแค่ตรงที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
อ๋อครับของอาจารย์พรณภาอาจารย์หนูนะครับก็จะเป็น
ใช่ สำหรับวันนี้
ลักษณะเช่นนั้นนะครับครับโอเค
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์สศิวเนศขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ